ดีครับแฟนๆช่อง Thekopmania ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่ที่ไหนครับพี่ตั้ง
ครับผม นิวคาสเซิล
หน้าสนามของ
นะครับ หน้าสนามของ
แฟนๆทูนามี่ทั้งหลายนะครับเศรษฐี
เศรษฐีทีมเศรษฐี
ที่รวยที่สุดในโลกนะครับเจ้าของ
ครับผม นะครับก็ให้แฟนๆได้ชมนะในฝั่งนู้นครับนี่ครับสนามโหใหญ่เหมือนกันนะคุณตังนะ
ใหญ่ครับใหญ่แล้วก็ไม่ได้ดูขี้เหร่เลยนะต้องบอกว่า ไม่แปลกใจว่าทำไม แฟนๆทูนามี่ถึงแบบมีพลังในการเชียร์นะครับเพราะว่าสนามเขาดูค่อนข้างโอเคดู
ไม่น่าเชื่อ
modern
เอาเป็นว่าดู
ดูดีกว่าหลายสนามที่เราไปเมื่อวานเราไปสนามซันเดอร์แลนด์นะครับเราไปสนามเซนต์แมรี่มาแล้ว
ใช่และ
เราไปลอนดอนสเตเดียมมาแล้วเราไปเอเวอร์ตัน
ครับ ใช่
มาแล้ว
ลมแรงจริง
นะครับดูนะครับโอ้โหลมแรงมากต้องบอกแฟนๆ
ลมแรงพวกผมเซอะ
ใครมาเยือนนิวคาสเซิลนี่ไม่แปลกใจนะครับเล่นบอลด้วยยากเพราะว่าลมแรงมากพี่ตั้ง
ใครมาเล่นบอลโยนนี่เสร็จเลย นะครับต้องบอกอย่างนี้
ใช่ เล่นบอลชิ่ง
เล่นบอลชื่ออาจจะได้เพราะมันอยู่บนพื้นนะฮะ แต่ก็เมื่อวานเราไปทั้ง Stadium of Light ด้วยใช่ไหมแล้วก็ไปที่อะไรอีกสนามนึงนะของโบโลชื่ออะไรนะ
ใช่ โบโลริเวอร์ไซด์สเตเดียมริเวอร์ไซด์ก็ดูดีนะเพราะว่าริมแม่น้ำนะครับอยู่ริมแม่น้ำ
ริเวอร์ไซด์ สวัสดีครับคุณบุญรอดนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเยือนมาหลายสนามแล้วนะครับน้องแพรพี่ไปครบหรือยังทุกสนามพรีเมียร์ลีก <laughs> ยังน้องยังไปไม่ไหวทุกสนามพรีเมียร์ลีกครับเยอะเยอะมากนะครับ มารอบนี้เริ่มเบื่อแล้วนะต้องบอกก่อนผมอยากกลับบ้านแล้วนะ <laughs> หลาย มานานมากจริงๆนะรอบนี้อยู่นาน
อยู่นาน เมื่อวานต้องกินอาหารไทย
ใช่โอ้โหไม่ไหว
นะครับ
แต่ยังไงรสชาติก็ยังสู้เมืองไทยไม่ได้นะมันยังห่างเยอะนะต้องบอก
ครับ
นะครับแล้วน้องแพรกลับเมื่อไหร่น้องแพรเนี่ยเห็นบอกจะกลับมาเมืองไทยเนี่ยกลับเมื่อไหร่นะครับ ก็อันนี้นะครับแล้วเป็นไงครับคุณตั๊ก UCL รอบนี้
ก็ทางฝั่ง Liverpool ก็มีตัวเจ็บเพิ่มขึ้นนะแต่ละนัดที่ลงเล่นนะครับ
ครับ
ก็ เห็นบอกว่า
ก็
เตียโก้คันดาร่าก็ต้องลุ้นอยู่นะครับเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับพี่ตั้ง
อ่าฮะโอเค
ก็ไม่แน่ใจว่า6วันนี่รักษาหายพอที่จะแบบฟิตทันลงเล่นตัวจริงได้ไหม
อ่านข่าวมาหลายเลยข่าวเขาบอกว่าถ้าเอ็นร้อยหวายยังดีไม่ใช่ hamstring ให้ hamstring นี่รับประกันว่าจบและเรียบร้อยไม่มีทางได้เล่นแล้วซีซั่นนี้นะครับก็ลุ้นเอานะครับต้องบอกอย่างนี้ลุ้นเอา
ส่วนฟาบินโญเห็นว่าความฟิตแค่ 60% เองพี่ตั้ง
เป็นไงครับมีโอกาสไหม น่าจะได้ลงนะ
ก็ เหมือนเมื่อวานเนี้ยเขาก็ยังกังวลอยู่นะว่าเตียโก้คันดาร่ากับฟาบินโญถ้าหายไม่ทันเนี่ย งานเข้าหงแดงเลย
ผมว่าคนที่ดวงแข็งได้เป็นเกต้าฟอร์มแม่งไม่ได้เรื่องแต่ว่า
ใช่
<laughs> ไม่ได้เรื่องแต่ว่าติดตัวจริงทุกเกมรอบชิงเอาอะไรวะเนี่ย
ไหนพี่ตั้งลองบอกเกมสุดท้ายนี่คาตาเนี่ย
คือผมมานั่งฝั่งที่ตอนขาบุกแล้วกันนะตอนที่มาในฝั่งยิงมาในยิงประตูผมนั่งฝั่งเดียวกันเลยผมเห็นทุกช็อตเลยที่เอเกต้ารับบอลกับเทนอาโนผมว่าเทนจ่ายปุ๊บมันไม่ทำอะไรจริงมันก็แปะคืน
แปดคืน
คือคุณตั๊กเห็นไหมล่ะผมว่ามันแบบอะไรวะเนี่ยมันนี่นักเตะระดับโลกจริงเหรอวะนะครับ
เราดูมาหลายเกมแล้วเกต้าเนี่ย
ใช่
ดูในทีวีเรายังคุยกันว่าเฮ้ยเกต้าฟอร์มแบบไม่ได้จริงๆนะ
ครับ
พอมาดูใน ในสนามจริงๆนี่ฟอร์มนี่แบบหนักหนักกว่าที่คิด
หนักเลย นะฮะต้องบอกว่าหนักเลยนะฮะต้องบอกงี้นะครับ น้องแพรบอกว่าโอริกี้คงไม่มีสิทธิ์นะใช่คุณตั๊ก
ไม่ได้ลงแล้วครับอดเสียดายเนอะ
น่าจะปิดเทอม
เทพกี้อำลาโดยไม่ได้ลงเล่นนัดสุดท้ายกับวูฟแล้วก็ UCL
เซอร์ไพรส์มากเลย
เขาบอกว่าเขาเจ็บตอนซ้อม session สุดท้ายเลยตอนซ้อม
โหงงมากเลย
session สุดท้ายเลยพี่ตั้งเจ็บกล้ามเนื้อ
เป็นไปได้ยังไงนะโอ้โหเสียดายมาก
โหแทนที่จะได้
นะ
นะเพราะว่าเผื่อจะเป็นลงบันดาลมายิงประตูอะไรเงี้ยใส่เรอัลมาดริดนะอำลาแบบ
เสียดายจริงๆต้องบอกเสียดายจริงๆใช่ใช่ใช่
ให้แฟนๆคิดถึง
ก็แล้วเป็นไงคุณตั๊กมั่นใจแค่ไหนครับในการเจอกันกับเรอัลมาดริดรอบนี้เราเจอมา3เกมยังสะกดคำว่า win ไม่เป็นนะเว้ย
ใช่เขาถึงมั่นใจมากแล้วเขาชนะเชลซีชนะเรือใบที่เราไม่ชนะได้ด้วยพี่ตั้งเพราะฉะนั้นเขาก็ดูมั่นใจมากแต่เขามีข่าวร้ายก่อนไงข่าวร้ายเรื่องเอ็มบัปเป้พี่ตั้ง
เมื่อกี้คุณนาริพัฒน์หรือใครเมื่อกี้บอกว่ามีถ่ายทอดสดมาว่า เดียโกไอฟาบินโยลงสนามซ้อมได้ก็โอเคอย่างนี้ดีใจอย่างนี้โอเคนะครับคือผมแค่กังวลเรื่องฟาบินโยตัวหลักเลย
ครับ
แต่ถ้าคาทาร่าลงได้จะดีมากคือถ้าเป็น
จะดีให้เป็นสามคน
คาทาร่าฟาบินโยแล้วก็เฮนเดอร์สัน
เฮนเดอร์สันเนี่ยดีมาก
นะครับแต่ดวงมันสู้เอกิต้าไม่ได้ป่าวะคุณตัก นะครับ เสียดายมหาเทพนะครับโอลิซิกุสนะครับเสียดายจริงๆนะครับต้องบอกงี้นะครับ ก็แต่พวกเราก็ไปดูในสนามเขาเรียกว่าเป็น stand
ครับ
ประมาณจุได้10,000 คนชื่อ MS Stadium
ครับ
อยู่ใน Liverpool
ครับ
แล้วก็เป็นจอทีวีนะครับตอนนี้ไม่ได้ไปดูที่สนามที่ปารีสนะครับ
ปารีส
เห็นมีเพื่อนบอกว่าอะไรนะมีตั๋วเหลือใบหนึ่งไม่ไปแล้วอ่ะเห็นคุณตั๊กบอกเพื่อนคุณตั๊กไม่ไปแล้วนะ
เขาติดปัญหาอะไรไม่รู้ครับ
เขาติดปัญหาอะไรไม่รู้นะครับ คุณมาพดาสวัสดีครับนะครับ แล้วคุณตั๊กคิดว่าเกมที่ต้องบอกอย่างงี้ผมอ่านบทสัมภาษณ์ ของ ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสเป็นไงคุณตั๊ก
คาริมเบนเซม่า
คาริมเบนเซม่าโอ้โหเขาแบบ เขาบอกว่า Liverpool เนี่ยมั่นใจว่าจะชนะเขาได้แน่แต่เขามั่นใจว่าเขาชนะได้เหมือนกันนี่นะครับ
ต่างฝ่ายต่างก็ต้องมั่นใจป่ะพี่
จริงๆนะ คือมาวินาทีนี้นะครับ
แล้วแถมมีมิดฟิลด์ตัวรับของโมนาโกที่เราอยากได้
เฮ้ยตกลงเรอัลมาดริดไม่เอา
แย่งกับ ไม่เอาแล้วเหรอ
เรอัลมาดริดบอกแพงไปจ่ายไม่ได้80 ล้านยูโร
ก็มันแพงผมว่าราคานี้ Liverpool ก็ไม่น่าสู้ไหวนะ
ไอ้ Liverpool ไม่เอาแน่นอนคุณบอกได้เลย80 ล้าน
ไอ้ตรงราคาที่เราคุยกันคือราคา40ล้านยูโรค่าตัวเขาปัจจุบันเนี่ย value ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณจริงๆแล้ว40ล้านยูโรแต่ว่าโมนาโกเห็นว่าเรอัลมาดริดและ
อายุ 22อายุ22 ใช่
Liverpool สนใจ
ครับ
ก็เลยจะโก่งไปประมาณ80ล้านถึง100ล้านยูโรซึ่งมันเวอร์เวอร์เกินไปผมบอกเลยว่าราคานี้ Liverpool ไม่น่าจ่ายนะครับ
ใช่ใช่แพงเกินไปนะครับ ก็แต่ก็มีข่าวหลายข่าวนะตอนนี้เริ่มแบบหลายหลายทีมเริ่มแบบช้อปปิ้งนักเตะเยอะแยะมากมายนะครับนี่ล่าสุดดีบาร่ามีข่าวกับสเปอร์ตักดูว่า
มีข่าวสเปอร์แล้วก็มีข่าวอินเตอร์ด้วยกับอินเตอร์
เอาข่าวอินเตอร์ด้วยนะครับ แต่คอนเต้ไม่ต่อสัญญานะ
ยังต้องคุยเรื่องอันนี้ก่อน
ก็คือเรื่อง
คุยเรื่องเงินเรื่องแผนการซื้อตัวให้เขาด้วยชัดเจนถ้าไม่ทุ่มเงินให้เขาผมว่ายาก
อ๋อ เห็นเขาบอกจะให้150 ล้านยูโรไอ้ยล้านปอนด์
ใช่เพราะว่าเขาเพิ่งเพิ่มทุนเลยสเปอร์เพิ่งเพิ่มทุนเลยเพิ่มทุนอัดฉีดเม็ดเงินมา150ล้านจริงๆพี่ตั้งเขาบอกว่าเม็ดเงินเนี้ยจะมาให้คอนเต้ในการลุย
เฮ้ย โอเค
สู้ศึกแชมเปี้ยนลีก
คือถ้าคอนเต้เขาไม่ได้เขาบอกว่าเขาก็ไม่อยู่แต่ถ้าเกิดคอนเต้ไม่อยู่เนี่ยสเปอร์จะได้อีก100
ใช่ก็เขา
กว่าล้านเลยนะเพราะอะไรรู้ว่าแฮร์รี่เคนน่าย้าย
<laughs>
แฮร์รี่เคนบอกกูย้ายแน่นะครับต้องบอกอย่างนี้ <laughs> โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา Live อีกทีก็คงจะเป็นวันแข่งเลยมั้งตัก
ครับวันแข่งวันเสาร์
วันเสาร์นะฮะเดี๋ยวผมจะ Live แบบสนามที่เป็นแบบเหมือนกับจอภาพยนตร์แล้วกันนะจุได้10,000 คนก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยชม
ครับ
นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับอ่ะ งั้นก็นะครับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนสั้นๆนะครับโอเคสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เที่ยวเผื่อครับเดี๋ยวเที่ยวเผื่อครับ